ตั้งแต่วันที่ครูมาเป็นครูที่นี่ทำให้ครูได้สัมผัสถึงคำว่าพลัง จากพลังเล็กๆของเด็กๆสองคนในห้องกว้าง มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ของครูและเพื่อนครูที่คิดจะเปลี่ยนแปลง ที่นี่ หน้าที่ที่สำคัญของครูคือดูแลเด็กๆไม่ว่าเขาจะมีมากหรือน้อย ในทุกๆวันครูจะต้องคอยคิดที่จะสอน คิดที่จะพัฒนาพวกเขาให้ไปสู่เป้าหมาย ภาพความหวังของครูคืออยากเห็นคุณภาพของเด็กๆที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยคุณภาพการศึกษาโฉมใหม่ที่ครูร่วมกันสร้างไว้จากพลังครู พลังครูไทยหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา